ในความรักที่เราหลายคนก็ต่างรักนบีกันแล้วก็การรักนบีก็มีรูปแบบแตกต่างกันไปฉะนั้นมันมีพฤติกรรมหนึ่งอาจารย์พฤติกรรมหนึ่งที่บอกว่าเป็นรักนบีแล้วก็จัดเมาลิดให้กับท่านนาบีทําเมาลิดให้กับท่านนาบีโดยที่ว่าบางครั้งเมลิดนั้นก็มีการอ่านบร,รันญีนะครับมีการอ่านาบุรดาอะไรต่างๆอามินตาซักูริจีต่างๆเนี่ยบางที สิ่งต่างๆแล้วเนี่ยมันมันเป็นบิดาหรือว่ามันเป็นสุนนะที่มาจากหลักการในอันอิสลามครับอาจารย์คำถามไม่ค่อยเจอชวนทะเลาะแต่ใครเลยอะไรวะเนี่ยเนาะครับตั้งแต่ต้นคำถามละครับเพราะว่าจริงๆแล้วที่เราอธิบายความกันไปเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เรามาด้านเองมาว่าเองอะไรเองล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องราวที่ท่านนาบีมุฮัมมัดสูลลัลลอฮุอะลัยฮิวะสลลัม ได้ย้ำเตือนกับบรรดาอุมมากของท่านให้ได้รู้ถึงพิษภัยของอุตริในศาส,สนาและพี่น้องของเราบางคนเอาประเด็นนี้เ,เป็นเรื่องที่อันตรายคอขาดร้ายแรงที่ไม่สามารถที่จะเอามาพูดมากล่าวเพราะจะเป็นการทำให้บรรดาผู้คนได้แตกแยกรบมอง มองคําสอนของนบีไปยังไงแต่เวลาเขาเขาเอ่ยเนี่ยเขาจะไม่พูดถึงนบีเขาจะพูดถึงคนที่เอามาบอกครับอไอ้อพวกนี้มันนะสักความแตกแยกอะไรได้แต่เราก็บอกว่ามันไม่โดนเราเราไปโดนนบีอืเพราะว่า,วานี่คือคําสอนของนบีที่เตือนให้อุม,มาของท่านได้ระแวดระวังภยัยเห็นไหมครับนันนี้ผมบอกในช่วงต้นรายการบอกอาจารย์เนี่ยอาจารย์มูฮัมหมัดของเราเนี่ย เป็นคนที่มีความรู้นอกเสียจากเป็นคนที่มีความรู้แล้วก็มีประสบการณ์ด้วยครเพราะว่าบ,บางคนนี่ไม่ไม่เคยไม่เคยทำไม่ไม่รู้จักครับนะฮะคนรุ่นใหม่บางทีเขาเรียนครัเรียนเราว่างั้นนับีว่างั้นแต่แต่เรื่องอย่างนี้เขาไม่เคยครับ,บไม่เคยผ่านไม่มีประสบการณ์อาจารย์โมมัทมีเรียนรู้แล้วก็มีประสบการณ์โดยตรงครับอืมก็ แตือว่าโอ้ด่มีมีมีประโยชน์ที่จะได้ช่วยกันชี้แจงถแถลงไขเอาตรงไหนมันอะไรยังไงแต่ว่านี่ถ้าเราจะตอบคำถามอย่างนี้อาจารย์บอเรื่องเดียวเนี่ยหมดเวลาเลาต่เมื่อกี้เรื่องบินดยังชั่วโมงชั่วโมงปกติแล้วเราก็เป็นคนที่อธิบายความช้าน,นะครับจากพื้นฐานที่อาจารย์มองมัดว่าเนี่ยที่เขาทำเน,นื่องมาจากเขารักนบีใช่เขาบอกว่ารักรักจึงทำ แป hmm. ลว่าความรักที่เราจะแสดงออกเนี่ยแบบใครแบบมันสไตล์ใครสไตล์มันใช่ไหมไม่ใช่ <laughs> <laughs> หรืออยังไงไม่ใช่อเอ้ <laughs> เพราะอ <laughs> ะไร <laughs> เพราะว่าเราจดลิขสิทธิ์ความรักนบีไว้ของเราเป็นการเฉพาะหรือ <laughs> แล้วก็บอกว่าถารักต้องทําอย่างนี้ ทำไมทำแปลว่าไม่รักหรือ,อมื่อเราไปดูสิอุมมะของนบีอ่ะแต่แต่อฮาบะข,ของนบีมาเลยเขารักนบีกันไหมนะ่ะรักน้อ,องเขารักแล้วเขารักเขาทำยังไงเ,เพราะ<ป>เพราะว<ป>่าคนบอกคนคนทําไมทำมาริดแสดงว่าไม่รักนบีก็น,นั่นน่ะสิผมนึกบอกว่าเขาจดลิขสิทธิ์ไว้หรืองไง,องว่าว่าความรักที่ต่อนบีเนี่ยมันจะต้องทําอย่างนี้ แต่คนไม่ทาแปลว่าไม่รักอย่างเงี้ยผมจะบอกแล้วคือเขาพูดอะต้องการสื่อสารถึงเราอะแต่มันไปโดนใครต่อใครนะะใช่ไหมกับซอฮาบะเรื่อยมาแม้กระทั่งบรรดาอิหมัมทั้งสี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งอิหมัมเชฟฟีอีกันเอาหรออาจารย์อิหมัมเชฟฟีอีกรักนบีไหมอาจารย์ว่ารักคืออาจารย์จริงอะจริงครับแกทำไหมล่ะเขาไม่ได้ทำไม่ได้ทำ เพราะงั้นเขาที่ศึกษามาเขาไม่ได้ทำเรื่ออาจารย์เชวะทำ <laughs> ไม่ได้เพราอิหม่ามชาบีตายไปแล้วนี่ยังอะไรนะวินิกรรมอะไรอย่างเงี้ยยังยังไม่ได้เกิดเลยยังไม่เกิดเพราะงั้นอย่าอย่าได้บอกว่าคนที่ไม่ทำเพราะคนไม่รักนบีครับเพราะมันไม่ได้โดนเราเอย่างเดียวคนโดนล้วกับคนยุคสหฮาบ้างโดนกไบอิหม่ามทั้งสี่โดยเฉพาะอิหม่ามชาบีอ่ะแต่มันก็เป็นเรื่องแปลกะคนบ้านเราบอกจะตามอิหม่ามชาบี แต่ก็ไม่รู้ทําไมไม่รู้เนี่ยพอดีเขาไม่ได้ศึกษาเราว่าศึกษากันไาดรู้อาจารย์คืออย่างที่ผมเน้นย้ำอาจารย์มาตลอดว่าสังคมเนี่ยเขาตามผู้รู <t. <t ้ไงอาจารย์อเขาตามผู้รู้เขาตามผู้นําเวลาตามผู้รู้ผู้นําเมื่อเมื่อผู้นาเขาเขาจัดงานมฤติเื่อผู้นําเขาอ่านบรลซันกีเวลาจะทํามฤติทีต้องต้องอ่านบรลซันกีเอาเอากันยังไงอาจารย์ลั่นเลย แล้วก็บอกว่านี้หละคือสละว่าที่เราสรรเสริญต่อท่านศาสูสัลลอฮฺอัลลอฮุ h a m m a วะสัลลัมต้องทําแบบนี้อต้องทําแบบนี้ต้องทําแบบนี้ถ้าใครไม่ทําไม่รักไม่ใช่พวกข่าโอ้โว้ด่านีผมบอกมันยิ่งใหญ่เี๋ยมันมันยิ่งใหญ่ไรล่ะเป็นไม่ใชาคพูดที่ที่อันตรายร้ายแรงร้ายแรงอาจารย์ร้ายแรงสิมันไม่ใช่ยิ่งใหญ่นะเพราะเวลาเขาจัดเขาจัดยิ่งใหญ่นะอาจารย์เขาจัดยิ่งใหญ่แต่ว่ามันมันเป็นพฤติกรรมเหมือนกับว่า เรไดนะตอบหน้าสหาบะโสหาบะเขาไม่ทำกันนะหรือเขาคิดกันไม่ออกอิมามอชฟีอีไม่ได้ทำอิมามอิมามทั้งสี่ไม่ได้ทำครับอิมามชาฟีนี่ถ้าเราไปดูปีเกิดข้านี้มามชวีเกิดในปีร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบแล้วตายนะอาจารย์สองร้อยสี่สองร้อยสี่เด็กบักตัมร้าวว่าสองร้อยห้าสองร้อยห้าโอ้ยมัลชีงั้น อย่างนสามร้อยเลยสามร้อยเลยแล้วก็บารซันจีนี่สามร้อยนี่คือบุตรดานนี่ยังบุสซีรีนี่โอ้ยอิหม่ชียังไม่เกิดเพราะว่าบุตรดานนี่เกิดมากับหกร้อยแปดคนคนแต่งอันละบุสซีรีนี่เกิดหกร้อยแปดก็ใช่ก็แสดงว่าคนเหล่านี้อิหม่าชฟอีโดยเพราะยี่หม่ำทั้งสี่ก็ไม่เคยได้เห็นหน้าเห็นตาบารซันจีหรือว่าจะมาจัดในเรื่องของเมาดิศนะอาจารย์นะ เดี๋ยวเราทำความเข้าใจนะครับเดี๋ยวเราจะคุยกันยาวในเรื่องนี้อาจารย์จะคุยเรื่องอื่นกันเลยครับเมาลิดมันคืออะไรกันแน่อเมาลิดคืออะไรเมาลิดมันคือวันเกิดหรือหรือวันคล้ายวันเกิดอืเพราะว่าบางคนก็ว่าวันเกิดบางคนก็บอกคล้ายวันเกิดเพราะว่านบีไม่ได้เกิดทุกปีไปเละเราครับนบีเกิดกี่ครั้งอ่ะไม่เกิดครั้งเดียว ครั้งเดียวครั้งเดียวอย่างอาจารย์เนี่ยมีวันเกิดมีครับแล้วก็มีวันคล้ายวันเกิดใช่ไหมครับสมมติผมไม่รู้อะสมมุติอาจารย์เกิดวันที่สิบห้าครับมกราคมครับนั่นแหละคือวันเกิดใช่ไหมลงในในปฏิบัติเกิดวันที่สิบห้าพอหลังจากนั้นมันก็มีวันที่สิบห้ามกราคมมาทุกปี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 แหละไอ้สิบห้ามกราคมมันมาทุกปีทุกปีทุกปีคลขายวันเกิด มันคือวันเกิดอาจารย์เกิดรอบนึงเหรอไม่น่ะไม่ล้วอาจารย์เกิดทีเดียวนะครับเพราะงั้นไอทีเหลือเนี่ยไอทีเรามันคือวันคล้ายวันเกิดครับอืมเดี๋ยวไปดูวันเกิดก่อนวันเกิดของนบีน่ะวันไหนอืมก็ทีทีที่รู้มาเป็นวันจันทร์แต่ว่ามันยังมีขัดกันวันจันทร์ที่เท่าไหร่ ขันที่สิบสองผมว่าถ้าไอ้ที่อ่านในในบัณฑิตีน่ะเราลองแปลดูเนี่ยก็อยู่บอกอยู่ในตัวอีกแล้วว่าเรื่องวันที่นบีเกิดจะเป็นวันไหนมันมีขีลาบกันมีขัดกันมีขัดกันครับบางคนวันที่กะวันที่อะไรสิบสิบสองอะไรก่อนก็วัดไปอืแต่ว่าเป็นวันจันเป็นวันจันเอาเรายืนยันวัน ว่าเป็นวันจอายืนยันได้ไงเพราะว่ามันมีฮะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดสุลลัลลอฮุอะลวะอัลลัมที่พูดว่าวัจจันเนี่ยมันเป็นวันมันเกิดตรงจันที่ไหมเพราะงั้นเรารู้ว่านมีเกิดวันจันอ้าวแล้ววันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่ดีคิลาฟนะครับใช่ยังยังยังไม่เอกฉันคือใช่คนบ้านเราเนี่ยเข้าใจไปรู้อย่างเดียวว่านมีเกิดวัน จันที่สิบสองเดือนนบีอุ้เอาวันปีช้างเราก็ขอขอจำอย่างนั้นแหละพอเราเราไม่เคยเปิดโลกทัศน์ที่จะได้อ่านข้อมูลตำรับตำราของบรรดานักวิชาการท่านอื่นๆจริงๆแล้วในเรื่องวันเกิดของนบีวันที่เกิดนะยังเป็นประเด็นที่คีร่าเป็นคนหรือวท่านยังมองต่างกันอยู่ปัจจุบันว่านาบีเกิดวันที่เท่าไหร่กันแน่แต่ว่าวันจันทรแต่วันเป็นวันจันแต่วันจันทร์นบีทำลายจัน นาบ,บีเกิดวันจันทร์แล้วนาบีทาอะไรเอานบ,บีจัดมอลิดให้กับตัวเองบ่า <c oughs> จัดแล้วนั่นเองจัดฉลองวันคล้ายวันเกิดให้กับตัวเองไหมนบ,บีทํำไหมเอออเย่างนี้เมื่อเมื่อเราเราเรา,เราแยกให้เห็นถึงวันเกิดกับวันคล้ายวันเกิดครับเห <c oughs> ็นไหมผมยกตัวอย่างว่าอาจารย์เกิดวันที่สิบห้ามกราคมครับพอปีถัดมาสิบห้ามกราคมสิบห้ามกราคมมันเวียนมาบรรจบ ถ้ามันเวียนมาแล้วผ่านไปเวียนมาแล้วผ่านไปเวียนมาแล้วผ่านไปมันก็นเป็นเรื่องปกติเพราะวันที่สิบห้ามันมาทุกปีอยู่แล้วจ่ไหมแต่ถ้าเวียนมาแล้วอาจารย์ไม่ยอมให้มันผ่านไปให้เฉยอาจารย์จัดฉเฉลิมฉลอง <ä h. S 1> อาจารย์นิติเวียนมาบรรจบแล้วจัดเฉลิมฉลองเ Moment ขาเรียกว่าอีดอ <sensations? S 1> ช่ไหม <ynen. S 1> เวียนมาบรรจบแล้วเฉลิมฉลองเขาเรียกว่าอีดเพราะงั้นการจัด ฉลองวันคล้ายวันเกิดเนี่ยเขาเรียกว่าอีดนะอ้าววพอพอพอบอกว่ามันเป็นอีดอีดุนมีแล้วอีดอีดวันเกิดเนี่ยฉลองวันเกิดวันคล้ายวันเกิดเนี่ยถ้าเราไปดูถึงเรื่องอีดนะนบียกเลิกหมดแล้วแต่ในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดสุลส่าม นบีบอกว่าพวกเจ้าเหลือาีสองอีดนะแล้ล็อกเปลี่ยนให้ใหม่แล้วตอนที่นบีไปที่นครมาดีนะเนี่ยช่วงนั้นอะพวกเยโฮดจัดวันอีดอะไรสารพัดอีดเลยนบีบอกเอาล็อกเปลี่ยนให้พวกเจ้าใหม่ละเหลือสองอีดนบีประกาศกับบรรดามุลิมว่าจะไปเอาอย่างพวกเขาสําหรับบรรดามสลิมมีสองอีดอีดนลฟิตรีชนิดเวียนมาบรรจบแล้วเฉลิมฉลองหนึ่งอิดนลฟิตรีสองอิดนอัลฮาห์อนี้เวียนไอ้วันเกิด ดิเวียนมาบรรจบแล้วจัดเฉลิมฉลองเดี๋ยวเอาเอา,เอาอีกนิดนึ่งนะเรามอง,องมนี่เลยมาจันเป็นชุกโกรตตอแล้วขอบคุณอัลละ์ว่าอายุเราได้ยืนมาอีกปีหนึ่งคือเราจะไปหาเหตุหาเหตุเพื่อที่จะไปเพิ่มเติมในสิ่งที่นบีถอนออกไปตัดออกไปเราจะเอาจากสองเราจะเอามา,มาเป็นสาม เดี๋ยวพอเป็นสามได้<ม>ก็สี่ได้<ม>ก็ห้าได้เราก็หาเหตุไปเรื่อยๆอ่าเนี่นี่บอกว่าที่เราจัดเพราะเราาเหตุเพราะเราต้องการที่จะชุกคดต,ต่อ,อลล l a ์ขอบคุณองล l l a ์ให้เรามีมชีวิตอยู่อีกปีหนึง่งจะได้ทําอามันอิบะดาะทาความดีหาเหตุหาเหตุเพื่อที่อะไรหาเหตุเพื่อที่จะใกล้ชิดกับคําสอนหรือหาเหตุเพื่อที่จะเพิ่มเติมตกแต่งหรือเถียงคําสอนของศาสนาเพื่อจะเพิ่มไม่ได้ เพราะเพิ่มเอาเหตุของความอะไรนะจะชุกโกตต่อลัลอสบานุตาลนะไม่ได้ไม่ได้นั่นนั่นคือวันวันะนะการจัดวันคล้ายวันเกิดของอท่านนาบ,ม oh าาบีมุฮัมมัดสุลลัลสุลตานอะลัยฮิวะสลลัมซึ่งมันไม่มีที่มาจากคำสอนของศาสนาบางคนนี่นะไปอ้างสุนนะของอบีลฮับก็บ ยังไงอาจารย์ไปอ้างยังไงอ,อับดบุลละฮับนี่อัลมาตาลากล่าวสา่แช่งไว้ในอัลกุรอานเนี่ยคืออับดุละฮับ <c oughs> เป็นลุงของนบีสัจส,สักเป็นลุงของนบีเห็นไหมพีม่พี่พ่อ<ม>เพราะว่าพ่อของนบีก็คืออับดุลลอฮ์<ม>แต่นี้วันที่นบีคลอดเอับดุลละฮับดีใจได้หลานอืนได้มุฮัมมัด ใน<า>หลานในหลานดีใจก็บูลาฮับปล่อยท่อปล่อยทายทาให้เป็นไทยครับเพราะว่าด,ดีใจอันเนื่องมาจากในหลาน<ม>ก็มีคนปีบเอาประเด็นนี้มาบอกว่านั่นขนาดอบูลลาฮับยันดีใจเลย<ม>และ,และ,และพวกนี้มันเลวยิ่งกว่าอบูลลาฮับอีกนายจัดมาริดในกาธนาันไปหลอดไปโดนใครกันนี้ไปว่าใครเลวกว่าอบูลลาฮับ แยกว่าบูลัตไปว่าใครเราบอกว่าเราจะพูดอะไรเนี่ยมันต้องระวังเนอะนะเพราะว่าคนที่ไม่จัดเมาลิทคนที่ไม่จัดอะไรล่ะซอฮาบะซอฮว่าไม่จัดเอิมัมทั้งสี่ก็ไม่จัดอิมัมทั้งสี่ถึงว่าไปโดนใครกันล่ะนี่นะน่ากลัวนะมองลึกๆแล้วน่ากลัวมาก เราอืมใช่คำเ,เราพูดมันมันเป็นพูดลอยๆเราคิดว <สะ S 1> ่าใจ <อะ S 2> สระ,ะใจกับเราจะมันไปโดนใครต่อใครครับคือเวลาอยู่วันนี้เวทีเนี่ยจารมันเหมือนจะมันอารมณ์มันไปอ่ะอืมเต็มที่เลยมือไม้ไปด้วยก็ไปดูอย่างนี้ครับนบีและรอซูลของอัลลอฮ์แต่ละท่านเนี่ยประกาศอิสลามทั้งหมดครับใช่ไหมประกาศอิสลามแต่ว่าเป็นอิสลามในในแต่ละยุคที่อักรดีดเนี่ยอันเดียวกัน แต่ข้อบัญญัติเนี่ยจะแตกต่างกันไปในแต่ละยุค,คขนาดว่าเป็นอิสลามในยุคก่อนน,นะถ้านาบีมูฮัมมัดส,สลลัลฮุอะลัยฮิวะสัลลัมของเราไม่ได้สืบสารต่อไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะไปเอาชริอะบทบัญญัติในยุคก่อนเอามาถือปฏิบัติใช่ไหมเพราะเราเนี่ยอุมมะของนบีมูฮัมมัดไม่ใช่อุมมะของนบีรอซูลก่อนหน้านี้นั่นขนาดเป็นอิสลามนะแล้วก็เป็นอิสลาม ต่างยุคเราเรียเอาไม่ได้เลยนอกจากวันนบีสืบทอดมาสารต่อเอานบีสืบทอดแล้วก็สารต่อก็ถือว่าเป็นบทบัญญัติในยุคนี้ด้วยเช่นกันครับแล้วซุนนะของอบูุละฮับอ่ะมีสารต่อเะค่อไม่ได้ถามว่ามีสารต่อหรือเปล่านั่นขนาดนบีรอซูลของอัลลอฮ์เนี่ยก่อนหน้านี้เป็นซุนนะเป็นเชริอ์บทบัญญัติเนี่ยเรายังสารเองไม่ได้เลยแล้วอบูุละฮับเป็นใครล่ะนบีรอซูลของอัลลอฮ์คอไม่ได้เป็นเวออะไรก็เปล่าเลย มีน้ำซ้ำมาวจะไปสืบไปสืบสุนนะของอบูุละฮับกันยไงไงมีน้ำซ้ำมาล้ตะลายยังกล่าวไว้ในอัลกุรอานอีกเกี่ยวกับอบูุละฮับว่าในช่วงนั้นอบูุละฮับยังยังยังไม่ต่อต้านเพราะว่าครับนบียังไม่ประกาศอิสลามอตอนนั้นยังตอนนั้นยังยงแต่พอหลังจากนบีประกาศอิสลามแล้วอบูุละฮับต้านเลยต้านแต่ตีเตั้งแต่เริ่มแรกเลยน่ะด่านบีตบัลและกไวยและกยามุฮัมมัด แปลว่าไงอาจารย์เอ็ยชิบหายเห็นว่ามันเป็นคำด่าครับเป็นคำด่าถ้าเป็นเรา,าแบบด่าอัลลอฮฺด่านบีว่าด่านบีอะไรต่ออะไรแต่อัลลก็ไม่ได้ตอบแต่อัลลอฮฺสุบฮานุอฺตาลาลงอัลกุรอานมามาตอบนั่นแหละเป็นเหตุที่มาของการประทานสุรอ้อนมาซัตแตับบัตเซียเดาอบีลาฮาบิวะตับมาอาืงนาอันหุมาลุหัวมากระซับไป,ไป ใช่ไหมครับเป็นก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ได้รับการประกาศเกียรติคุณไว้ในคุรานน้อยคนนะจะได้รับประกาศสินบัตประกาศเกียรติคุณในกุรานใช่หนึ่งดีสุดสุดสองชั่วสุดสุดมีคนคนดีที่ไม่ได้เป็นนาบีแต่ถูกระบุไว้ในกุรานเช่นลุกมาครับ มันสอนลูกกายบูนัยยาละทุษริกบิลล์อินเนศริกะละดุลมุลอาบิมะเรนะกายบูนัยยาละทำชิฟิลอาริมะรฮาลูกเอ๋ยหน้าอย่าเดินบนหน้าแผ่นดินอย่างยิงพยองจงมของทองลงต้นอะไรนะนั่นแหละลูกมาส่วนอบูละฮับปะได้รับการประกาศเกียรติคุณไว้ในอัลกุรอานเป็นเกียรติคุณด้านความชั่วความเลว เพราะอะไรล่ะเพราะทำทุกวิถีทางไม่ใช่อบูละฮับอย่างเดียวเมียด้วยครับผัวเมียคู่นี้ทั้งอบูละฮับซึ่งเป็นลุงแล้วก็สวดอุมุญจามีนเมียอบูละฮับเป็นป้าสะพ้ายทั้งทั้งผัวทั้งเมียทั้งลุงทั้งป้าสะพ้ายคนนี้สกัดขัดขวางหลานทุกวิถีทางเพราะงั้นทั้งผัวทั้งเมียคู่นี้ได้รับประกาศเกียรติคุณวัามรออะตุฮูฮัมมาละตันฮะตอบใช่ไหมครับ ทั้งผัวทั้งเมียเลยได้ในในสุรอันทสัตว์เพราะงั้นอย่าเลยเราอย่าได้อ้างอย่างนี้อยได้อ้างาอย่าได้เอาสุนนะอบับบุระฮับมาเป็นข้ออ้างสนับสนุนในพฤติกรรมในการที่เราจะทรอย่าเลยเอาข้อบัญญัติในอิสลามอาจจะลากเอาฮะดิษเอาอะไรต่ออะไรมาเออลากผิดลากถูกได้เป็อย่างพร เอะมมาพูดพิจารณากันที่มันอะไรนี่มันไม่มีอะไรแล้วเนี่ยที่ไี่ไปเอาซุนนะอบูละฮับมาอ้างกันแต่บางครั้งเขาก็อ้างอ้างว่านบีถือสดวันวันวันจันทนะจ๊ะเพราะว่ามีคนถามท่านนบีว่าเกี่ยวกับการถือสดวันจันทนบีบอกซาดีแกอุลิตุอเป็นวันที่ฉันเกิดว่าอุนซิลาอะไรอย่า้อ่าเป็นวันที่ได้รับการประทาน โครงการแล้วก็เราอดไหมนบ,บีถือสิ้นอดแล้วเราอดไหมเราไม่อดอแต่ว่าเขาบอกว่าเป็นเป็นคำพูดแบบมุตตักแบบปล่อยกว้างว่าวันนี้เราสามารถที่จะทำอย่างอื่นได้นอาเหนือจากการถือสิ้นอดเข uh าตอบมาอย่าง,งน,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 นั้นเกิดขึ้น <izon sim> เรื่องเรื่องเรื่องของศาสนาเนี่ย มันไม่ใช่เรามาเปิดกันเองอืมไม่ใช่มามาเจาะกันเองอมไม่ใช่เรามาคิดอ่านกันเองอเรื่องของศาสนาเนี่ยเรื่องใดที่พูดไว้ในลักษณะที่มันเป็นอามกว้างค,ครอบคลุมการที่เราจะคอสไม่ใช่เอาไอ้นี่ไปคอร์อมไม่ใช่เอาความรู้สึกสมองปัญญาของเราไปคอครับมันก็ต้องมีตัวบทหลักฐาน อะไรที่เป็นมุตลัดที่เป็นมุไปยัดที่มันอะไรมันก็จะต้องด้วยกับมีหลักฐานทางศาสนาเลยนี่แต่เรามาคิดกันเองมาอะไรกันเองก็อร่อยเหาะเลยสิรอร่อยเหาะเลยคือเรื่องนบีถือศีลอดวันจันเราเละมันเป็นซุนนะนบีครับซุนนะอะไรคุกกลมของการถือศีลอดมันเป็น สุนนะเห็ไหมเป็นสุนทรเป็นสุนทรสินอดสุนนะอุัญจันทร์ในหุกกมเป็นสุนนะห็ไหมใช่ทำไมถึงมันอยู่ในหุกกมสุนนะก็เพราะมันมีคีดตอบมีตัวบทหลักฐานที่มาสนับสนุนถ้าเอาเรื่องของการจัดเมลิดตมากียาสกับการถือสินอดเห็นไหมก็เท่ากับหุกกมเมาลิดมันก็คือสุนนะเพราะเอามากียาสเพื่อให้ได้หุกกมเดียวกัน แต่ถามว่าเอาการถือสินอดกับการทำมอลิตเอามาเปรียบกันเนี่ยมันมันเหมือนกันไหมไม่เหมือนคือต้องไปดูหลักเกณฑ์ของการกิยระเอาอาจารย์เรียนสายนี้เนี่ยอาจารย์เรียนจริยะเห็นไหมอ้ามันมีหลักเกณฑ์ของการการกียาสไม่ใช่จะเอาเรื่องอะไรมาลากมาเปรียบกับอะไรก็ได้เพื่อให้เกิดภุมิกลมเดียวกันแล้วถามว่าทําไมต้องกียื์ ทำไมต้องกียสคือถ้ามันมีหลักฐานน่ะต้องกียสทําไม,มเดี๋ยวเราไม่ได้แปลให้ฟกีัสกียสคือการเปร,เปรียบเทียบจากเรื่องที่มันไม่มีตัวบทเอามาเปรียบกับเรื่องที่มีตัวบทเพื่อให้เกิดภูกลมเดียวกันนั่นคือกีสอืสเมื่อเปิดช่องเรื่องนี้เอาเอาเรื่องเม,มาลิดมากียสกับเรื่องบวชวันจันทร์แสดงว่า เมลิดมันไม่มีหลักฐานใช่ไหมถึงได้เอามากียาสกับเรื่องการบวชใช่ไหมใช่คือถ้ามีถ้ามีถ้ามีหลักฐานไม่ต้องากียาสนี่เป็นการเผยไตในแง่วิชาการให้เด่นเร็วแสดงว่ามันไม่มีดาลิทดาลิตตรงตรงไม่มีหลักฐานตรงๆที่สื่อตรงๆใช้หรือสนับสนุนให้ทำเมาลิดมันไม่มีก็เลยต้องต้องกียระ เข้าสู่แต่ไอกากิยาสเนี่ยมันไม่มันไม่ถูกใช่ไหมเพราะบวชกับไอ้นี่คนละเรื่องคนละวิธีการคนละคนละเรื่องกันเลยลากมาเปรียบไม่ได้อเพราะงั้นทารักนบีก็ทําไง่ะก็ทาตามนบีสิใช่รักนบีก็ต้องทําตามนบีทีนี้บางคนยกตัวนี้อีกอาจารย์ยกต้นที่อาจารย์ยกเมื่อตอนช่วงแรกก็คือมันมัน อะไรนะมันสั้นน่ะฟิอิสลามีซุนนตานฮาสนาตันเนี่ยเขายกตรงนี้มีกว่าใครวางก็แปลงั้นนะใครวางแนวทางที่ดีในอิสลามเอาไว้อฟาลูอัจุลาห์เขาก็จะได้ผลบุญเั้นการจัดงานมอนิดเนี่ยถือว่าเป็นงานที่ดีวางรากฐานที่ดีเพราะมีการอ่านอันกุรอานมีการกล่าวสลาวาดนมีถ้า บางปีที่นั่นบางที่เขาก็มีการดำอิซีกูโบเบางที่สลวาดทำกันที่มัสยิดจัดงานเชิญมัสยิดหมู่เก็บนุ่นมาหมู่เก็บนี่มา,มก,มมาก็มีเหมือนกันขอ,ของดีไหมก็เขาว่าดีเนี่ยเ<ต>พราะว่าของดีไม่มี <c oughs> ที่มาจากคำสอนของศาสนาเฮ้ย <c oughs> ท,ทำไมสอนนบ,บีสอนดีไม่ครบเรื่องไงมีกัลหรือซอฮาบะยังถือปฏิบัติก็สลวัดไม่ดีไงอาจารย์สลวาด อ่านกุรอานาไปดีงนี่เวลาจัดงานมรดเขาจะพวกนี้เอามาจัดงานมรดิด้วยบูงเองอ่าบูงเองก็คืออิซิกุโบเลยยกชุดอิซิกุโบมาทั้งชุดเ,เดี๋ยวก่อนเวลาของเรามาันกระชับและอาจารย์ใช่กเวลา <laughs> ต้นที่บอกว่าเอามาอ้างมันซั่นนะครับสุนทานฟิลิสลามิมันซันะฟิลิสลามิสุนท้นฮัสซันสันทานฮัสซันฮัสซันใครที่เขาแปลว่าวางรากฐานครับเขาแปลว่าวางอะไรนะ วางแนวทางแนวทางที่ดีไว้ไปเอาไปเอาตรงไหนมาแปลล่ะคําว่าซันหน้าเนี่ยเราจะรู้วัตถุประสงค์และเป้าหมายของฮะดิษคือฮะดิษบทหนึ่งหนึ่งเนี่ยมันมีสบับมันมีเหตุที่มาครับมันไม่ใช่อยู่ๆนะดีละเมอพูดมันมีเหตุที่มาของฮะดิษและเหตุที่มาของฮะดิษก็คือระบุไว้ในฮะดิษบทนี้ก่อนที่จะมาถึงคําว่ามันซันนานี่แหละครับมันเรื่องอะไร มันเรื่องที่สหาบ้ายากจนเข้ามาในเมืองสัพายดาบสัพายก็มากองแกงกองแกงเสื้อผ้าขากวิ่นรองเท้าไม่มี่สวมใส่อะไรนะมาขอความช่วยเหลือนบีเห็นหน้าสลดตอนนี้ก็นำละหมาดอัซรีเสร็จนบีรณรงค์ให้มีการบริจาคเห็นไหมคนบริจาคนก็บริจาคบางคนไปเอาเอาลากออามาเป็นกอบเลยพอคนนู้นเห็นคนนี้คนนี้บริจาคเอ้า ไปคนทุนทำตามคนนั้นเห็นบริจาคอ้าวคนนี้ทําตามคือไอคนแรกที่นําคนอื่นบริจาคในการสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องนี่นี่คือเหตุของฮะดิษที่สำคัญที่บอกว่าในต้นฮะดิษมองงั้นมันไม่ได้แปลว่าวางแบบอย่างที่ไม่มีไม่มีต้นเรื่องการสกัดใครจะวางก็ได้ไม่ใช่เงี้ยการสะดอเป็นคําสอนของศาสนาไหมเนี่ยการบริจาคให้ความช่วยเหลือคนยากจนเพราะงั้นใครนําร่องอ่ะคนนั้นก็ ได้รับภาคผลเวลาของเรามันาัยนก็มัอาจารย์มัก็เปนเพพันเลจ๊ะไม่หมดเอาี้จอาง้การแสดงความรักับต่อท่านนบีอย่างบรรดาพวกเยวพวกนสอรอเขารักต่อนบีของเขาอย่างเลยเถิดรักยังไงอาจารย์รักเลยเถิดเขาจัดทฤมฎอ เขาจัดฉลองวันประสูติของพระเยซูคริสต์แต่ของเราเราบอกเรารักดบีเราจัดแล้วก็จัดให้ฉลองวันประสูติให้ดบม oh ีมูฮัมมัดเขาจัดฉลองวันประสูติให้พระเยซูคริสต์เราจัดฉลองวันประสูติให้ดบม oh ีมูฮัมมัดระหว่างเขากับเราอะใครก๊อบใครเขาก๊อบเราไปหรือเราไปก๊อบเข้ามาถ้าดูใน,นอนอิสลามเนี่ยตรงเราไปก๊อบเขาเพราะในอิสลามมันไม่มีไง อ,อย่ว่าดูนันอิสลามคืออิสลามไม่มีก็น่นาหนัสิเพราะางั้นเนี่ยพวกนสอร,รอเนี่ยเขาเลยเถิดเขาจัดเฉลิมฉลองทุกวันที่ยี่ห้าธันวาคมวันคริสต์มาสของเขาเาะั้นคือการฉลองวันประสูติของพระเยซูคริสต์เพราะงั้นการรักต่อท่นานนบีเนี่ยไม่ใช่รักแล้วไปกอปพวกนสอร,รอเอามาแล้วเอามาหาพิธีกรรมอะไรของเราไปไประยุกต์ไปสวมใส่มันไม่ใช่โซฮาบะ้นเขารักนบีเขาทำกันยังไงไปดู ใช่ไหมหรือบอกว่า้อวท่านท่านรักอิหม่ามชาฟีอีดูซิอิหม่ามชาฟีเขารักนบีเขาทำยังไงไปดูตรงนี้สําคัญนะมันประเด็นที่เราจะแจงคุยกันต่อก็ไม่ทันไม่ทันเพราะมันมันเรื่องมันเยอะครับเรื่องมันเยอะก็กล่าวอย่างนี้ที่น้องนะครับเรื่องเรื่องของบิตรอาดีเรื่องมิตกคดีเนี่ยเดีว่าเป็น เรื่องที่เราเห็นอยู่ในสังคมซึ่งบิดาก็คือสิ่งที่ไม่มีในอันอิสลามสุนทริีนบีก็เช่นเดียวกันนะครับไม่มีในในอันอิสลามเหมือนกันฉะนั้นเราจะแสดงความรักต่อท่านนาบีเนี่ยอัลลตตาลาบอกว่ากุลมุฮัมมัดจงกล่าวเถิดว่าอินกุลตุมตุฮิบุนอัลลอฮฺฟาตบิอูนียุฮบิบกุมุลลอห์นะครับหมายว่าท่านทั้งหลายรักอัลลอฮฺแล้วจงปฏิบัติตามฉันไม่ถึงปฏิบัติตามท่านนาบีมุฮัมมัดสุลลัลลอฮฺมุฮัมมัดวะสัลลัมแลออััลลล อย่างนั้นเาตาลาก็จะรักเราฉะนั้นวันนี้ถ้าเรารักอัลลอฮ์เนี่ยให้เราปฏิบัติตามนาบีฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่านาบีเนี่ยทำอย่างไรเราก็ปฏิบัติอย่างนั้นนะครับนั่นคือสิ่งที่ในอันอิสลามได้สอนเอาไว้อย่างที่อัลลอฮ์ตาลาบอกว่กาเร,ราก็ต้องการนันะกุ้งฟีรอสุริลลาอุสวาตุลฮัสนพะพาแท้จริงในตัวาต่านของท่านรอซูนนั้นมีแบบฉบับที่ดีฉะนั้นพี่น้องวันนี้เราศึกษานะครับว่าการรักรอซูนต้อง ต้องปฏิบัติอย่างไรแล้วก็ซอฮบะเนี่ยเวลารักท่านอซูลปฏิบัติอย่างไรแม้กระทั่งอิหมัมทั้งสี่แล้วก็อิหมัมชาฟีที่เราบอกว่าเราตามท่านเนี่ยนะครับเขาเขารักนาบีเหมือนกันเขาปฏิบัติอย่างไรในการรักท่านอสูละซลลัลลอฮุอลัยฮิวะซัลล